นี่คือผัดปูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ ใกล้บ่ค่ะ จะคิดสวยจังไดดีสั้น สวัสดีค่ะพบกันไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ก่อนที่ไทยรัฐจะผัดปูให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาผัดปูให้ดูนะคะ เดี๋ยวไก่มันจะไหม้ค่ะ ต้องเอาไก่ออกก่อน อยากให้เบิ้งอยู่ด้วยไก่นี่ก็ได้ ย่างไก่เสร็จแล้วค่ะ เขาจะปิ้งไก่ ไก่กินกับบักฮุงค่ะ ย่างไก่กินกับบักฮุง แต่ตอนนี้จะมาโชว์นี่ค่ะ จะมาผัดปู ปูม้าค่ะ ปูม้าหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะนึ่งไก่ แต่ทีนี้ เอาไม่ใช่ ตอนแรกว่าจะจะนึ่งปูค่ะ แต่ด้วยนึ่งบ่อยแล้วใช่ไหมคะก็อยากผัด ปูผงกะหรี่นะคะ ไม่มีกะหรี่นะคะ มันที่นี่เอ่อ แต่แล้วไม่มีผงกะหรี่ค่ะพูดผิด โอเค เอ่อ อันนี้ต้นหอมนะคะ ก็จะผัดหัวหอม ผัดให้ปูมันสุกซื่อๆนะคะเขาเอิ้น เพราะว่า ถ้าเรากินปูดิบบก บถนัดอ่ะ กินก็กินได้อยู่แต่ แต่ไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็เลยบอก ก็เลยจะผัดให้มันพอสุก ดี เพราะว่าเปลี่ยนจากนี่มาผัดต้นหอมธรรมดา และผักที่ทะลัดเหลือมีอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะผัดแบบธรรมดาธรรมดานะคะ แต่แล้วก็มาโชว์เหมือนเดิม ปูม้านะคะ โอเค คือจะไม่ได้ทำอะไรพิเศษนะคะ เอาให้มันสุกก็พอ โอเค ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ผัดกระทะโบราณแฟนนี่แหละค่ะ โอ้มาใส่น้ำมันหลายแท้ ประมาณนั้นแหละค่ะ ใส่น้ำมันลงไป เปิดไฟก่อน เทน้ำออกก่อนเนาะ น้ำปูค่ะ เพราะปูมันแช่แข็งมานะคะ น้ำมันก็เลย ปล่อยมันละลาย ก็สวยอยู่นะคะนี่เห็นไหม เห็นปู เห็นไหม คนกินแบบ พี่สาวก็กินมั้ง หลายคนกินหรอกแต่ว่า ถ้าบอกกินค่ะ ถ้ากินบอกเป็น เดี๋ยวก่อนนะ มื้ออื่นก่อนแฟนจะย่าง โอเค แล้วทีนี้เขาจะใส่อย่างตัว โอเค โอเค ใส่อะไรโอ้ยมาดูในกระทะดีกว่า หัวหอมธรรมดานี่ค่ะหมดเลยนะคะ เหมือนกำลังจับมาจับ สุกเฉยๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไรพิเศษหรอกค่ะ ผัดให้ปูมันสุกก็หอมๆเลยค่ะเห็นไหมคะใส่ปูลงไป มันสุกก็พอค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมาก ที่จริงไม่ต้องปรุงปูด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราได้ใส่หัวหอมก็เลยปรุง ให้ปูมันสุก แป๊บเดียวมันก็สุก ผัดปูค่ะผัดปู อยากให้เห็นเนื้อปูไม่ใช่อะไรนะ เนื้อปูค่ะเนื้อปูเห็นไหมคะ เอาด้วยอะไรด้วยลงไปเนี่ยค่ะ ทำให้สุกเฉยๆไม่ต้องรสชาติดีก็ได้ จะกินกับส้มตำหอม ด้วยผักที่เหลือบ้างเก่าบ้างใหม่บ้าง แล้วก็ นะคะ ใส่หอมลงไปแล้ว แล้วก็ แค่ต้องการความหอม แล้วก็ไม่ต้องการรสชาติอะไรมากแค่นี้ค่ะเพราะเขาจะไปกินกับส้ม เพราะเราจะไปกินกับส้มตำค่ะนึ่งไม่ต้องปรุงใช่ไหมอันนี้ก็แค่ผัดมันหอม จับท้ายเลยนะมันจะแห้งเกินย่า ก็จะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟละ เนี่ยค่ะ หอมมันก็จะเข้าไปในเนื้อปูก็จะหอม ประมาณนี้นะคะ มันออกอะค่ะพูดยังไงอะเราก็ว่าว่าเป็น กระทะมันติดในหอมนะคะ มันจะทำให้อร่อย เนื้อปูเห็นไหมคะ โอ้ ส่วนไก่ มาโชว์ผัดปูค่ะ มาโชว์ผัดปู ก็ประมาณนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกับไก่ตัวนั้นค่ะ ไก่ก็เย็นแล้วค่ะ พร้อมสับหรือก็ไม่ต้องสับก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยปูผัดปูได้แล้วค่ะ มาโชว์ผัดปู เย้เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ